ครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับคลิปนี้นะครับ ประจำวันที่10 เดือน 12นะครับ มื้อนี้เฮากามาขายผลไม้ริมทางนะครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ได้เป็นส้มนะครับส้มเขียวหวาน เฮ็ดเป็นถุงละ100ถุงละ50คือเก่านะครับ นี่ครับ ส้มจีนกันเหลือมา บ่หลายนะครับ นี่ครับ เป็นมือที่3แล้วนะครับพี่น้อง วันที่3นะครับ ส้มเฮากับซีเบิร์ตละนะครับเอาส้มมา7ลังนะครับรอบนี้ ส้ม เขียวหวานนะครับ7ลัง ส้มจีนกับ7ลัง นะครับขายในวันที่3แล้วนะครับ ได้จับกำไรมือว่านนี่นะครับมือว่านได้จับกำไรอยู่290 บาท มือนี้ก็ขายกำไรเต็มๆนะครับ กะบรีบร้อนยังดอกนะครับมือนี้จังใดก็ได้มาเบิดมือแล้ว นะครับ กะว่าจะ ขายราคานี้นะครับ3 โล 100นะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนช่วงเที่ยงเที่ยงเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์ ตรงที่ผมอยู่จะเงียบๆนะครับ พอเฮามาขายสักพักหนึ่งนะครับจะเริ่มรู้ ว่าเงียบมือใดนะครับขายดีมือใดวันศุกร์นี่แหละนะครับตรงที่ผมอยู่จะเงียบ กะ คิดเอาไว้เพราะว่ามันเป็นกำไรล้วนๆเลยนะครับ ได้จับมาแล้วหมู่บ้านนี่290 บาท นะครับหักค่าน้ำมันหักค่ากินค่าอยากทุกอย่างแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าคันมันบ่เบิดอีหลีเฮาก็สิเปลี่ยนเป็น4 โล 100หรือ5 โล 100นะครับเคลียร์สินค้าไป นะครับ มื้ออื่น วันเสาร์ก็ ค่อยไปลงของกันใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ ส้มเขียวหวานนี่แหละนะครับขายดีเพราะว่าราคาก็บ่สูงพร้อมนะครับ ผมก็เอามาแค่ เท่าไหร่น้อส้มเขียวหวาน16 บาท นะครับ เอามาแค่16 บาทเอามาขายตั้ง3 โล 100นะครับถือว่ากำไรหลายหลายก็ผู้ปลูกอีกได้พี่น้องนะครับผู้ขายได้กำไรดีกว่าผู้ปลูกอีกนะครับ นี่นะครับ ถ้าเบิดไว้อาจจะไป เอารถไปล้างอยู่นะครับ บ่ได้ล้างจ้าเทื่อรถก็เลย อุปกรณ์ทำมาหากิน นี่ละพี่น้องนะครับง่ายๆมื้อนี้ก็เลย ส่วนคลิปกะบ่ได้มี หยังจะเว้าหลายนะครับให้พี่น้องได้เห็น บรรยากาศการขายนี่ละนะครับเป็นหลักๆนะครับพาเบิงอาชีพขายผลไม้ริมทางนะครับขายบักส้มเขียวหวาน เป็นการอัปเดต นะครับเพราะว่าก็มีพี่น้องหลายคน ก็ติดตามทางทีมงานพรมแดงเฮาก็อยากเห็นว่าทีมงานพรมแดงเฮาเอาหยังมาขายนะครับ ถ้าจะสอบถามเรื่องผลไม้นะครับอย่างอื่นมีหยังน่าสนใจบ่นะครับนอกจากบักส้มนะครับ กะ เท่าที่ผมไปเบิ่งในตลาดก็บ่ค่อยมีนะครับ ที่จะเอามาขายริมถนน แต่ถามว่าพี่น้องก็กินหมากหยังดีจังซี่ก็กินดีไปทุกหมากนะครับผลไม้รวมแต่ว่า ผลไม้ริมทางเฮามันต้องเอามา ขายในเวลาที่จำกัด นะครับผมขายในเวลาที่จำกัด ตั้งเป้า2มื้อ3มื้อนะครับในการวิ่งเอาของนะครับถ้าผลไม้รวมมันจะเคลียร์สินค้าบ่เบิด เฮาจะไปเฮ็ดระบบเดียวกันกับ แผงลอยบ่ได้นะครับ ไปเฮ็ดระบบเดียวกันกับร้านผลไม้รวมตลาดนัดตลาดคลองถมบ่ได้นะครับ อันนั้นเขาเจ้าบ่จำเป็นต้องเบิดทุกชิ้นดอก ฮอดมื้อลงของเขาเจ้าก็ลงของใหม่แล้วนะครับแต่เฮาจะไปเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ สินค้าเฮามันเหลือแล้วมันเป็นของเก่านะครับบ่ดีนะครับ อยู่บนถนนนี่ต้องสดๆใหม่ๆเอาคุณภาพเข้าค่า นะครับเอาคุณภาพเป็นตัวเรียกลูกค้านะครับ เอา ราคาเป็นตัวเรียกลูกค้า เพราะฉะนั้นเฮากำหนดมื้อเลยคือของผมนี่กำหนด3วันนะครับผมกำหนด3วันมื้อนี้มื้อที่3ถ้าบ่ดี นะครับ ถ้าเกิดมันบ่เบิดผมเคลียร์แล้วนะครับนี่ผมจะเคลียร์ ด้วยราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่ผมเฮ็ดได้ก็ตอนนี้ก็เฮ็ด5โลร้อยได้นะครับทำ5โลร้อยก็ได้นะครับพอเขาจับกำไรแล้วนะครับเขาจะขายกับจักบาทก็ได้แล้ว นะครับ เขาจับกำไรแล้วเขาอยากขายจักบาทก็ได้แล้วส่วนกำไรที่เขาคำนวณข้างต้น จังของผมคำนวณมามัน 2,000 นะครับ 2,200 บาท ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วนะครับผมสนใจแต่ว่ามื้อที่3ผมจะเบิดหรือบ่เบิดนะครับ ส่วนกำไรผมไปเอาในรอบต่อไปก็ได้นะครับถือว่ารอบนี้เขาได้พลาด ที่บ่สามารถเก็บกำไรได้หลายให้เอาความผิดทุกอย่างมาไว้ที่โตของเขาเอง บ่ต้องโยนความผิดให้ลูกค้าด้วยกัน เอาของเก่าไปขายในมื้อต่อไปนะครับ ให้ลูกค้ากินของเก่าจังซี่มันบ่แม่นหลักการของขายผลไม้ริมทางนะครับ ผลไม้ริมทางนี่ ตามจริงเนี่ยเขาต้อง สำหรับพี่น้องที่มีงบหลาย นะครับ มีงบหลายนี่ให้แล่นเข้าสวนเลยนะครับ เอาของถูกๆมาปริมาณหลายๆนะครับราคาอย่าแพงนะครับบวกกำไรนิดๆหน่อยๆนี่ เขาจะได้ลูกค้าดีกว่านี้ไปอีกนะครับแต่ว่าผมก็เฮ็ดบ่ได้ช่วงนี้น้ำมันแพง นะครับปีที่แล้วผมได้ไปเอาส้มอยู่ที่จังหวัดแพร่เลยนะครับ ส้มที่จังหวัดแพร่นะครับก็ เอาใส่รถแบบนี้ละนะครับได้มา26ลัง ปีที่แล้วนะครับ ขายดีเป็นด้านในพี่น้องเพราะว่าเข้าไปเอาถึงที่นี่มันได้มาถูกนะครับได้มาแค่10 บาทนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำมันแพงนะครับเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ นะครับก็เลยต้องอาศัยตลาดขายส่งตลาดอุดรนะครับ เป็นหม่องเบิ่งของเอาของ กับพี่น้องที่เริ่มต้นอาชีพนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะตั้ง
Disconnected.
คำถามแล้วล่ะว่ามัน จะได้เงินบ่หรือบ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมแบบนั้นนี่ผมจะบอกเลยว่า อาชีพใดก็สร้างนะครับถ้าบ่อดบ่ทนนี่ผมว่าบ่ได้หยังจักอย่างดอก นะครับ แม้กระทั่งงานประจำงานบริษัทนะครับ
Bluetooth connected.
เพราะว่าตอนนี้นะครับ เหมือนอาชีพที่ผมกำลังทำนะครับอาชีพที่ผมกำลังทำอยู่นี่ นะครับเขาเอิ่นว่าพยายามจะเป็นนายตัวเองนะครับจังใดมันก็ต้องยากกว่า งานที่เป็นลูกน้องเขานะครับ หาวิธีเป็นนายตัวเองนะครับมันก็ต้องยากอยู่แล้วนะครับ ส่วนงานที่ เป็นลูกน้องเขาเนี่ยครับจังใดมันก็ง่ายแหละครับพี่น้อง เฮ็ดงานกินเงินเดือนนะครับ แต่ลองคิดเบิ่งคักๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนผมเชื่อว่าต้องอยากมีงานเป็นของตัวเองนะครับ เมื่อยในงานตัวเองดีกว่านะครับปวดหัวในงานตัวเองดีที่สุดนะครับ มันจะมีบางมืออยู่นะครับที่เขาขายดีนะครับสองรอบที่แล้วนะครับสองรอบที่แล้วนี่ผมจับกำไรค่อนข้างหลายนะครับ ลงทุน ซื้อของแค่ 3,000 กว่าบาทนะครับผมสามารถเฮ็ดกำไร ได้เกือบ 3,000 บาทนะครับกำไรเกือบเท่าตัว นะครับ ผมอาจจะเสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือผมอยู่ไกลตลาดอุดรนะครับ ค่าน้ำมันในการเดินทางผมต้องใส่ตั้ง 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท นะครับกำไร 3,000 ก็ต้องหักน้ำมัน 1,100 นะครับผม ก็เหลือจับแค่ 2,000 ค่ากินค่าอยากเข้าอีกนะครับก็สิเหลือ 1,000 กว่าบาท นะครับขาย2มื้อก็มีนะครับบ่แม่นว่าตั้งเป้า3มื้อแล้วจะขายอยู่2มื้อตลอด3มื้อตลอดนะครับ2รอบที่แล้วนะครับผมขายอยู่2มื้อนะครับ แต่ว่ารอบนี้เฮา ฮอดมื้อที่3นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเป้าที่เฮาตั้งในมื้อที่3อยู่แล้วนะครับ บ่ได้ไปฝืนมันนะครับ เมื่อวานวันพฤหัส นะครับอยู่ตรงอำเภอที่ผมขายนี่เขาเจ้ามีตลาดนัดคลองถมนะครับประจำสัปดาห์ ตลาดประจำอำเภอนะครับเฮ็ดให้ยอดเฮาบ่ดี นะครับของก็เลยเหลือมามื้อนี้นะครับอันนั้นมันเป็นเหตุที่เฮาบ่ได้อยากให้มันเกิดนะครับ ก็เฮาก็มาขายในมื้อที่3ต่อนะครับ คือมื้อวานนี่ต่อให้ผมเคลียร์เป็น4โลร้อย5โลร้อยนะครับ ลูกค้าก็เข้าตลาดนัดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ขาย safe ๆนะครับขายราคาปกตินี่แหละไป บ่ทันได้ฟ้าวเคลียร์ เพราะเฮากำหนดไว้แล้วว่าเฮาจะขาย3วันนะครับ ก็สำหรับพี่น้องนะครับที่ต้องการช่องทางติดต่อนะครับ ทางแฟนเพจชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นะครับทีมงานพรมแดงนะครับเขามา พูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นกับประโยชน์กับพี่น้องนะครับบ่หน่อยกันหลายนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ